เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจพวงมาลัยคือหยาดน้ำทิพย์ขอบพระคุณทุกไมตรีที่มีให้ขอบพระคุณทุกแรงใจที่ใฝ่ฝันขอบพระคุณทุกท่านกันละกันขอบคุณทุกความผูกพันของท่านเอ่ยเริ่มต้นความบันเทิงกับงานเพลงขอบพระคุณแฟนๆครับ ฝากชื่อคำแสนไว้ในใจแฟนสักคนด้วยนะ จากเด็กบ้านนอกคอกนา ก้าวตามฝันมาด้วยใจมุ่งหวัง ถนนบันเทิงโอ้ แรงแฟนเชียร์ให้ดังออกหน้าเวทีทุกครั้งเสียงปรบมือ คือกำลังใจ ฝากคำแสนไว้อยู่ในอ้อมใจให้ยืนยาวนาน ฝากโตเป็นลูกเป็นหลานของทุกท่านเบิ่งแยงได้ไหม กราบขอบพระคุณแฟนทุกคนที่ให้แรงใจ ขอบคุณเจ้าของมาลัยบ่ห่างไกลพระคุณ แฟนแฟน รับใช้ทั่วแดน ร้อยเอ็ดอุบลศรีเกต ยโสธรทั่วทุกเขตเมืองกาฬสินธุ์ถิ่นเมืองหมอแคน เมืองมุกดาหารสุรินทร์ถิ่นช้างเมืองแมน จากใจจริงผมคำแสนพระคุณแฟนๆบ่เคยลืมลา กี่เดือนกี่ปี คำแสนคนนี้ยังเป็นลูกเต่าบอกเคยลอง ลืมเงา ของคนจนลูกชาวนาขอพรอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกา ได้โปรดคุ้มครองเมตตาแฟนเพลงคำแส น ทั่วดิน แดนไทย สตูดิโอของคำแสนขอกราบสวัสดีพ่อแม่น้องชาวบ้านผู้หั่งสุขุสุขคน ขอให้เจริญโชคเจริญสุขเจริญทรัพย์นะพี่น้องเด้อนับแต่หนึ่งหอดล้านให้ตาต้านพอดแต่เงิน โชคโชคมันหมานเงินล้านของมือสุขุสุขคนครับ กี่เดือนกี่ปี คำแสนคนนี้ยังเป็นลูกเต่าบอกเคยลองลืมเงา ของคนจนลูกชาวนาขอพรอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งโลกา ได้โปรดคุ้มครองเมตตาแฟนเพลงคำแสน ทั่วดินแดนไทย สุขเสมอมันเสมอมันเพื่อเก่าคือถอดซุ่มมือเจ้าจะโง่โคงตาวมาผู้ได้ตบมือขอให้ถือเลขครับพี่น้อง เอาผู้ได้ตบมือให้ถือเลขสองงวดครับ เป็นตาอ่อนซ่อนไปนา ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อๆโดยเฉพาะสุภาพสตรีเพิ่นว่าขอให้เจอผัวแก่นิสัยแย่และเรื่องมากว่าซั่น เวลาอยากทีไรขอให้ไอแล้วหลุด <laughs> อันผู้ตบมือดูๆนี่ก็สิไอบ่หลุดดอกน้อ <laughs> ก่อนอื่นคนไก่สตูดิโอของลูกไส้ลาคนเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้องคำแสนม่อนเสกสรรขอถวายความนอบน้อมสมมาคารวะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหวคู่เขาคู่เข้าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระสยามเทวาธิราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองผู้ลือเรื่องด้วยฤทธิเดชทั่วขอบเขตจักรวาลเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าญาเจ้ายายพระแม่ธรณีท่านเจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาพ่อแม่ไอ้น้องชาวบ้านผู้หั่งของเฮานะครับตลอดจนบ้านไกลชิดติดกันบ้านน้อยหอยบ้านใหญ่บ้านไทยบ้านลาวกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวมาผู้เดียวทั้งสองสามคนก็ตามแต่ขอให้มีความสุขกับการติดตามรับชมรับฟังต่อรองกันมากับเรียนไปยังท่านพ่อบ้านสะพานเมืองบ่ว่าสิเป็นท่านนายกท่านพ่อกำนันท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านอบตท่านอปพรขอบคุณขอบคุณยังหองครับสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเจ้าศรัทธาที่มอบความไว้วางใจให้สำหรับทีมงานสวนสวรรค์จันงามครับพี่น้องเพิ่นว่าคนอีสานนี่เป็นคนมักมวนถูกสมควรสิฮ้อนก็ย่างฟ้อนใส่กันตบมือสวยๆให้เจ้าของเจ้าบ้านในพี่น้องขอบคุณครับณโอกาสนี้นำพาสายตาและอารมณ์ท่านพบและสัมผัสกับนักร้องสาวผู้นำทีมงาน นักร้องสาวเจ้าของเสียงมหัศจรรย์สวนสวรรค์จันงามครับ
เห็นผู้บังคีเป็นคนขยันเป็นคนเอาการเอางานเลยสงสารรับอยู่ในบ้าน ตั้งขี้อดทนทำงานนานบ่ขี้ค้านจนหลายปีผ่านบ่เคยลางานเลยจ้า เทือขอบคุณค่ะ ป้าผู้สาวหนาเวทีสะเมนมวลเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าและกาพอคุณพ่อกำนันนะคะคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาการงานของเฮาเนาะค่ะเนาะสวนสวรรค์จันงามพร้อมทั้ง คำแสนมนต์เสกสรรนะคะเนาะได้พอพี่พอน้องดีใจหลายเจ้าพาโทษไปมือว่านี่ สิมาบอสันมาเอาเงินมัดจำเด้อว่าสัน <laughs> มาต้องเอากระไดดอกแม่ หมอลำบ่มาบ่ได้เด้ ขันหมอลำบ่มาไปปรับเลยเท่าโตเด้อแม่เด้อว่าสันจังดีใจว่าสันโทษให้มาเอาเงินมัดจำบ่นะหมอลำบ่เคยละเอาเงินมัดจำจ้าเถื่อ กับเพราะว่า น้องง้อเนาะกับเป็นน้องสาวอีกผู้หนึ่ง กับ